สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ขอเปิดวอลของเราที่วัดโพธิ์อีกแล้วนะคะ บริเวณนี้จะเป็นเจดีย์สี่รัชกาลค่ะ คลิปนี้เราจะมีจุดไฮไลท์ของเราก็คือ การลอดซุ้มประตูเฮงนะคะ ไปดูค่ะ แต่ก่อนไปลอดซุ้มประตูนะคะ เราก็จะผ่านบริเวณ จุดนี้คือศาลาโรงนวดนะคะ มีความเชื่อกันว่าถ้าใครได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเดินลอดผ่านศาลานี้ จะทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงค่ะ มุมนี้สวย เห็นเจดีย์สี่รัชกาลค่ะ จุดนี้เรียกว่าศาลาลายแม่ซื้อค่ะ มุมนี้มาถ่ายรูปกันนะคะ สวยมากเลย เจดีย์สี่รัชกาลค่ะ ศาลาแม่ซื้อ แม่ซื้อคือเทวดาที่คุ้มครองเด็กทารกค่ะ แม่ซื้อ เป็นคำเรียกเทวดา หรือผีที่เชื่อว่าอยู่ประจำตัวเด็กทารก ตั้งแต่คลอดออกจากมารดา เพื่อคอยปกปักรักษาหรือเย้าแหย่นะคะ โดยในศาลารายจะมีจารึกและจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับแม่ซื้ออยู่ค่ะ ตรงนี้คือพระระเบียงค่ะ จะมีพระพุทธรูปเยอะเลยนะคะ พระระเบียง พระระเบียง ผู้ที่มากราบไหว้ขอพร จะทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญค่ะ บริเวณนี้จะมีพระพุทธรูปสวยๆ ตั้งเรียงรายยาวเลยนะคะ พระพุทธปฏิมาวัดโพธิ์หรือพระทรงเครื่อง มีพระพุทธรูปสามศิลปะคือ เชียงแสนสุโขทัยอู่ทอง เป็นความเชื่อของคนไทยในการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ จะต้องมีการตั้งพระพุทธรูปทั้งสามศิลปะ คืออู่ทองเท่ากับอู่ เชียงแสนเท่ากับแสน สุโขทัยเท่ากับสุข เพื่อความเป็นสิริมงคลคือชื่ออู่แสนสุขค่ะ ความหมายดีมากเลย งามมากเลยค่ะ พระพุทธปฏิมา เราเดินผ่านพระพุทธมารวิชัยนะคะ พอดีมีพระสงฆ์ท่านกำลังสวดมนต์แล้วก็กราบอยู่ค่ะ เราก็เลยชมความงามของท่านด้านนอกนะคะ แล้วพร้อมกับกราบสาธุไปด้วยค่ะ สาธุค่ะ
ปางนาคปก พระประจำวันเสาร์
เราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของเรานะคะ โขลนทวารหรือประตูเฮง หรือประตูฮกลกซิ่วค่ะ
โขลนทวารหรือกำแพงมหาเฮงที่อยู่หน้าวิหารพระโลกนาถให้ขอโชคลาภความสำเร็จความรุ่งเรือง ซุ้มประตูนี้จะคล้ายประตูมงคลแบบจีน มีรูปสลักจากพงศาวดารจีน บนป้ายมีอักษรจีนบุญวาสนาเสาพัดประทีปสลักร่องลายสีเขียวทอง
คนเยอะมากค่ะบริเวณนี้
ประตูมหาเฮงค่ะ ขอโชคลาภขอความรุ่งเจริญรุ่งเรืองนะคะ วิธีการก็คือ
ให้ยืนกึ่งกลางหน้าซุ้มตั้งอธิษฐานจิตขอพรต่อหน้าพระโลกนาถและกั้นหายใจเดินลอดซุ้มค่ะ รัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้นำมาประดิษฐานไว้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธโลกนาถค่ะ เราก็ไปลอดซุ้มประตูเฮงกันค่ะ พอเราลอดซุ้มประตูเฮงเข้าไปนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นพระพุทธโลกนาถ ปางห้ามพระแก่นจันทร์ค่ะ สวยงามมากเลย มีความเชื่อกันว่ามาขอพรให้มีบุตรจะสมหวังค่ะ ทางเดินไปไหว้พระนอนนะคะ เราก็จะเจอประตูที่มีจิตรกรรมสีเขียนเป็นรูปเอ่อคนจีนนะคะ สีเข้มฉูดฉาดสวยงามมากจริงๆค่ะ ตรงนี้ พระมณฑปหรือหอไตรจตุรมุข รัชกาลที่สามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาเป็นสถาปัตยกรรมจตุรมุข เครื่องยอดทรงมงกุฎ ประดับกระเบื้องเคลือบและถ้วยหลากสี มีศาลาทิศรอบพระมณฑป ภายในมีตู้เก็บพระไตรปิฎกค่ะ จุดนี้ถ่ายรูปสวยค่ะ ด้านในไม่ได้เปิดให้เข้าไปชมนะคะ ขอเชิญมาเที่ยววัดโพกันนะคะ สายมูต้องมาไหว้สาวัดโพค่ะ ประวัติศาสตร์ความรู้มีให้เราศึกษาเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่อง Sister Journey เราลากันไปด้วยภาพสวยงามของวัดโพธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ